สวัสดีค่ะ สิบสองราศีค่ะ ไปต่อกันที่ราศีพฤษภธาตุดินนะคะ วันที่ สิบแปด ตุลาคม ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนอริ ตามติดมาด้วยดาวศุกร์ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนอริ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ตามมาด้วยดาวพุธย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนอริ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยาวไปถึงโดยประมาณกลางเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คำว่าอริก็คือสิ่งที่ได้มานะคะ ความเจ็บป่วย อุปสรรคปัญหา การแข่งขันนะคะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหา อุปสรรคปัญหาคือยาชูกำลังนะคะ เดือน ครึ่งเดือนนะ โดยประมาณนะถึงกลางเดือน พฤศจิกายนนะสิ่งที่ได้มา ก็คือ การงานนะคะ มีโอกาสได้ เริ่มต้นลงมือทำธุรกิจของตนเองนะคะ ได้เริ่มต้นดีค่ะ มีการเงินมั่นคง อ่ะ การเงินนี้มี เก็บออมในบัญชีเลยนะคะ มุ่งมั่นมุฟออนไปข้างหน้า ได้เริ่มต้น จากสิ่งที่ทำด้วยรัก ขยายผลด้วยพลังที่ การเริ่มต้น จะสบายมากยิ่งขึ้น มีเสน่ห์นะคะ มีความรัก ผูกพันกันแล้วนะ ก็มีรักหนึ่งเข้ามาให้เลือก รักนั้นก็เป็นเพื่อนเก่าที่คุ้นเคย ไปแล้วไปรับไม่กลับมานะคะ แต่ชีวิตก็ลงตัวกับสิ่งที่มีแล้วค่ะ แก้ไขปัญหาได้ พลังมีเสน่ห์ เป็นคนสวยคนหล่อคนงามนะคะ การแต่งตัว การนำพลัง ที่ ทำด้วย การดูแลเอาใจใส่ ก็ลงตัวนะคะ งานนี้สำเร็จ มี การเงิน มีความมั่นคง มากยิ่งขึ้นค่ะ ชีวิตลงตัวค่ะกับการงาน วันเวลาผ่านไปนะคะ ลงตัวแล้วกับการงาน ทำงานไปด้วย พักผ่อนลาพักร้อนไปด้วยค่ะ ก็ได้เป็น คนดูแลเอาใจใส่ ดูแลข้าวปลาอาหารให้กับคนรัก ดูแลเอาใจใส่ มี รักแล้ว ก็มีรักหนึ่งเข้ามา ก็ปล่อยวางนะคะ ความสุขมาเยือนค่ะ โชคดีที่สุดนะที่เลือกความรักที่ลงตัวแล้วค่ะ ปัญหา ความรัก วันเวลาเยียวยาให้ได้ทุกสิ่งนะคะ ความอดทนนะคะ ความเสียสละ นะ ได้ทำการงาน นะงานนี้ก็ได้ทำตามความคิดฝันสำเร็จนะคะ ถึงวันเวลาของชาว พฤษภแล้วนะคะ ได้เกี่ยวข้องกับ งานจินตนาการสร้างสรรค์งานศิลปะนะคะทำได้ ด้วยหัวใจรัก รักในงานนี้ก็ มีเสน่ห์นะคะ รักในสิ่งที่ดักที่ทำ เป็นตัวของตนเองค่ะมี มุมมองไม่เหมือนใคร ชีวิต ความรัก ผ่านพ้น อุปสรรคไปได้ ก็ต้องเสียสละนะคะ รักนี้นะ นะคู่นะคะ มีรักเข้ามาให้เลือกนะคะมีคนสวยคนหล่อมีเสน่ห์นะคะ มีความรักก็ไม่แห้งแล้ง การงานก็ได้ทำการงาน สังคมสงเคราะห์งานนี้ก็ได้ เกี่ยวข้องกับสุขภาพงานศิลปะ จะได้อะไรมาก็ต้องแลกเปลี่ยนมานะคะ นะแลกเปลี่ยนมา ก็คือมีรักเข้ามาก็เลือกได้รักเดียวนะคะ เสียสละ รักหนึ่งนั้น ก็ต้องแยกย้ายกันไป นะดวงความรัก ก็ได้พบกับคู่ ที่ เป็นดวงของพ่อม่ายแม่ม่ายนะ มีบุตร มีเรือพ่วงมาหนึ่งนะคะ ผิดหวังขมขื่น แต่โอกาสการสูญเสีย ไปเพื่อให้ได้มานะคะ ก็ได้พบกับ ความรักที่มีเงื่อนไข เงื่อนไขนั้นก็คือ ได้พบกับ ความรัก ที่อดทนได้รอคอยได้เสียสละอดทนหนึ่งที่ได้ดีแน่นอนก็ได้รับความสุขสบายนะคะ อดทนอดกลั้นเสียสละรอคอยช่วงเวลาโอกาสที่ดีมาถึงแล้วนะคะได้พบรัก ที่นำพาให้ชีวิต ได้พบกับเนื้อคู่ค่ะ ด้วยรักด้วยหัวใจรักนะคะ รักมาให้เลือกนะ รักที่ ถูก ถูกใจนะคะและถูกต้องนะ ได้พบกับ คู่ แต่ปางก่อนนะคะ ไม่มีเหตุบังเอิญค่ะคนเรามาเจอเจอกันการตัดสินใจเลือกนี้ เลือกความรัก ที่ภายใต้ฟ้าลิขิตนะคะ ความรักเป็นคนมีอารมณ์โรแมนติกนะคะ ความอ่อนไหวไว้วันนี้ก็ปล่อยวางแล้วค่ะ การงานก็ได้ทำในงานรูปแบบใหม่ๆการเงินก็ได้ รับ ของขวัญถูกใจ นะอันนี้ก็ได้พบกับคู่ อุปถัมภ์เกื้อกูล ความรักที่เสียสละนะคะ รักแท้ค่ะ การตัดสินใจ สองคน สองงาน นะ ถ้าสองคนก็เลือกได้เพียงหนึ่ง ถ้าสองงานก็มีโอกาสได้ทำงานบุญงานกุศล อีกงานหนึ่งก็งานเกี่ยวข้องกับความสวยความงาม งานสินค้าฟุ่มเฟือย คนสวยคนหล่อนะคะ ชอบแต่งตัวค่ะ การ ยับยั้งชั่งชั่งใจเสียสละได้นี่ก็ ไม่ยึดติดในรูปรสกลิ่นเสียงก็ ทำให้จิตใจ ได้ พบกับคู่บุญนะคะ คู่บุญค่ะ แยกแยะได้ ความรักใช้ หัวใจอย่างเดียว ไม่ได้ก็ต้องใช้ เอ๊ะ นะ ใช้สมองด้วยนะคะ อะไรใดๆยังไม่เท่า ด้วยผลบุญทำกรรมแต่งปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนะคะ รักที่รอคอยรักที่เสียสละ สิ้นสุดการรอคอยนะคะ จบสิ้นไปแล้วค่ะ เพื่อนเก่าจบไปค่ะ ก็ได้ ลาภ จากคู่บุญนะคะ คู่ที่ตามติดกันมา ไม่ได้มาหนึ่งค่ะ มาเป็นคู่ แต่ที่เลือกแล้วก็ พรหมลิขิตจัดให้ค่ะ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เป็นผลบุญทำกรรมเก่าปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้น ชีวิตขึ้นอยู่กับฟ้าเบื้องบนนะคะ ฟ้าลิขิตด้วยผลกรรมจากชาติปางก่อนค่ะ การงานนี่ก็ได้ทำการงานก็เข้ามา งานสอนงานกุศลเป็นงานที่ดูแลผู้คน เกี่ยวข้องกับงานเกี่ยวข้องกับสุขภาพดีค่ะ เชื่อในการ ทำความดีนะคะ ปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้น ได้ถึงเวลาแล้วที่จะได้ เสียสละแก้ไขปัญหา เป็นคู่ที่เคยทำบุญร่วมกันมาก่อน การให้อภัย กันและกัน มีเรื่องราวของความ ของสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะ เผื่อใจได้แล้ว ก็คลายหายเศร้าทุกข์ค่ะ เป็นเรื่องของกรรมเก่านะคะ การงานนะถึงเวลาแล้ว ดวงการงานดีขึ้นค่ะ ความรักนะคะ รักปุ๊บเจอกันปั๊บ แมวเหมียวอะเนาะ แต่งงานกันเพราะเป็นคู่กันมาแต่ปางก่อนนะคะ ฝึกสมาธิปฏิบัติธรรมนะคะ นะทุกเศร้าเหงาโศกเคราะห์ร้ายกลายเป็นดีค่ะ ชีวิตก็ลันลาแล้วค่ะ การเดินทาง เพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ การเดินทางชีวิตเพิ่งจะเริ่มต้น นะลันลาค่ะ ก็มีการเงินใช้ไม่ขาดมือ ชอบแต่งตัว สามารถจับจ่ายได้คล่องไม่มีปัญหาด้านการเงิน ด้วยความรู้ ฐานะดี การศึกษาดี ร่าเริงค่ะ รักสนุก ชอบ การกินดื่มเที่ยวสังสรรค์นะคะ เหมาะการเดินทางการท่องเที่ยวขายสินค้าวัยรุ่น การเงินมีใช้สบายค่ะ ความรัก ก็ได้พบกับการเริ่มต้นใหม่ ทำงานในรูปแบบใหม่ๆนะคะ มีกำลังใจตนเองนะคะ รู้คุณค่าของตนเอง ให้รางวัลกับชีวิตนะคะ ก็มีคนมา ยกย่อง ให้ ได้พบกับคู่นะคะ คู่นี้ก็รูปร่างท้วมๆนะ เป็นคนที่รักเด็กนะคะ คู่ การเงินมีใช้จ่ายสบายค่ะ ไม่มีความวิตกกังวลอะไรนะคะ ลันลาค่ะ มีความสุขค่ะ จะให้ทุกข์ได้อย่างไร งานนี้ก็ได้เริ่มต้น การคิดสร้างสรรค์ นิยมความบันเทิง รักอิสระ ก็ได้ทำงานอิสระ งานติดต่อ งานโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะ ถึงเวลาแล้วที่จะนำไอเดียมาทำให้สำเร็จนะคะ เริ่มต้นได้แล้ว ชอบแต่งตัวนะคะ ตามแต่ตามแต่ฉันอย่าได้แคร์นะคะ อ้วนๆท้วมๆหน่อย แอมนะ ไม่กังวลค่ะ ตัดสินใจจริงจังได้แล้ว สนุกได้แต่อย่าเสียงาน รับผิดชอบ และอย่าทำอะไรตามใจตนนะ อันนี้ก็ได้ ทำการงาน เกี่ยวข้องกับงานใช้ ความรู้นะ ความอุดมสมบูรณ์มาเยือนแล้วค่ะ ภายภาคหน้า จากเด็กน้อยเติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็ถึงเวลา ได้ใช้สติปัญญา การศึกษาดี ไต่เต้าไปสู่ความสำเร็จทั้งชายหญิงได้ รับราชการนะก็ได้ทำงานเป็นเจ้าคนนายคนนะคะ การงานงานเกี่ยวข้องกับงานกสิกรรม งานรองลงมาก็คืองานความงาม ความสวยความงามนะคะ มีเงินใช้ไม่ขาดมือค่ะ ขยันหาเงิน ขยันให้เหงื่อออกกายนะ ก็มี การเงินที่ มีใช้จ่ายสบายมือนะคะ อันนี้ก็ได้พบคู่ ที่ เหมือนได้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ ได้คู่ดีค่ะ ความรัก สมบูรณ์ค่ะ คนรักยกย่องให้เป็นหนึ่ง งานเกี่ยวกับงานสตรี งานกสิกรรม ได้คู่ดีมากค่ะ การเงินดี มีบุตรหลานบริวาร และมีการเงินเก็บออม โชคดีจากการเงินนะคะ อยู่ในแวดวงสังคมชั้นสูงนะคะ การงานได้เลื่อนตำแหน่งนะ การเงินดีมาก ความรักก็ได้พบกันเนื้อคู่นะคะ ความรักดีมากๆนะคะ มี การ ให้กำเนิดคลอดบุตรนะคะ ได้คู่ดีมาอุปถัมภ์ได้แต่งงานค่ะ ความสุข เมื่อพอใจแล้ว ความอบอุ่นอบอุ่นมาเยือนก็ได้เรียนรู้ ที่จะ เมตตาช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปนะคะ มีความวางเฉยอุเบกขานะ จิตใจก็มีสมาธิ มีความสุขสงบค่ะนะ โน้ม ให้กับเพื่อนๆชาวพฤษภนะคะ ที่สันติสุขเกิดขึ้นที่ใจเรานะคะ โอบกอดโลกนี้เอาไว้นะคะ สันติสุข เริ่มต้นที่ตัวเราค่ะนะ ปัญหาบางอย่างเราไม่สามารถแก้ไขได้ก็วางเฉยเรียนรู้อุเบกขานะคะ พรหมวิหารธรรมค่ะ Friendship set on fire Forget me not อย่าลืมฉัน Transient เดี๋ยวมันก็ผ่านไปทุกสิ่งเป็นเรื่องชั่วคราวไม่มีอะไรมาแล้วมั่นคงแน่นอนนะคะ Transient เรามาเรียนรู้ว่า ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นนะคะ เรามาเจอเจอกัน เพื่อการได้เรียนรู้ แล้ว ทุกสิ่งเป็นเรื่องชั่วคราวนะคะ ก็ได้ เรียนรู้ การพอใจและพอเพียงนะ ความสุขเสียสันติสุข ก็เกิดขึ้นที่ใจเราค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ โชคดีค่ะ